ไหวไหมคะ สบายมาก
เจ็บอยู่ครับทนได้
เป็นมาเดือนนึงแล้วอิงขออีกนิดนึงนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ โอเค น้อง อืม ปวดนิดนึงนะจ๊ะ อิงบีบน้องออกให้นะ โอ้ย นิดนึงนะคะ อืม อ่า ไม่มีหนองแล้ว
ไม่เจ็บครับ
ดีขึ้นแล้ว อ่ะ ให้ดูจ้ะ นี่เลย อันนี้ที่
มันเป็นแง่งนะ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ที่คุณลูกค้าพยายามตัดมา แล้วก็น่าจะพยายามเอาออก แต่มันไม่ออก พอดีมันไปดัน ดันเข้าไป ดันเข้าไปตรงนี้ที่มันเป็นหนองค่ะ น้องอิงบีบออกให้แล้ว โล่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวอิงใส่ยาให้ เมื่อสักครู่ก็เป็นยาเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นยาอีกตัวหนึ่ง คราวนี้ใส่รองเท้าวิ่งได้สบายแล้วค่ะ นิดนึงค่ะ
เจ็บตอนรีดหนองอะตอนตัดไม่เจ็บ
ตอนตัดไม่เจ็บหนองมันจะปวดค่ะ
ใช่
มันจะปวดตุ๊บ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 ที่แผล เวลา เอ่อ ต่อให้ไม่ตัด ตอนถ้ามันเป็นหนองแล้วอะค่ะ สังเกตดูมันจะปวดตุ๊บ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  ไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหนมันก็จะตุ๊บนิ้วนั้นแหละ พอมันตุ๊บเสร็จนะ เอ่อ ถ้าอยู่บ้าน ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับช่าง หรือช่างที่อื่นก็ได้ไม่มีใครทำให้ รีดหนองออกค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วรีดหนองออก ค่อยๆรีดเหมือนบีบสิว รีดหนองออกก็จะดีขึ้น แต่ต้องเอาเล็บขบออกเหมือนเดิม แต่ว่าสมมติว่าไม่ไม่ได้อยู่กับช่าง ไม่ได้มีอุปกรณ์ ไม่มีกรรไกร ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ตาม รีดหนองออกก่อน อันนี้เอากลับบ้านไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เอานะ เอ็งอิงจับอีกรอบนึง ดีขึ้นแล้วตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ